คุณเพื่อนเพ่เริ่มแต่แก้แต่ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวตาปั๊มโปเกมอนนะคะ
ให้พ่อดูก่อนนะครับ
ครับ
มีตาปั๊มมากี่อัน นี่2อัน2ลายนะ
เฮ้ยไม่ใช่ครับมี
เอ้ยมีหลายอัน
1 2 3 4 5 6 7 8 8 อันเลยครับ
มีกี่โอ้มี 8 อันแล้วแถมมีลายโปเกบอลด้วย
8 อันเลยครับ
8อันได้ไหมลูก
นี่ครับ 8 อัน
เอ้ยเก่งมาก8อัน นี่ มีโปเกเอ้ยปิกา
แล้วก็มีที่เติมปั๊มด้วยที่ปั๊ม
ใช่ เป็นหมึก โปเก
แล้วเขาก็บอกว่ามีกระเป๋า
<laughs> เดี๋ยวแม่เลยพูดไปหมด ได้ มีปิกาจูเนียสโปเกบอลสาย
แล้วก็
อันนี้อะไรอ่ะ
สายฟ้า
สายฟ้าของปิกาจูเหรอ
สาย
ปิกาจูใช่
แล้วก็เป็นโปเกมอนเนาะอีก4ตัว อันนี้อะไรครับ
อันนี้สติ๊กเกอร์ครับกับกระดาษ
กับกระดาษเอาไว้ให้ปั๊มใช่ไหม
เนี่ยกระดาษเขาจะบอ๋กครับว่าเป็นกระดาษ
อ อมีวิธีการทำอยู่ข้างหลังแบบนี้ เล่นยังไงนะครับ ทีนี้เรามาแกะกันเลย
แกะเล ย
เริ่มได้ แม่ช่วยกันนะ แกะเลย อึ๊บ อ้าว
เฮ้ย
เป็นไงครับลูก นั่น อู้ มีบล็อกใส่ด้วย มาดูที่สติกเกอร์ก่อนเนาะ
นี่สติ๊กเกอร์
นี่สติกเกอร์เป็นแบบนี้นะครับ
เฮ้ยกระดาษ
แล้วเดี๋ยวเราจะโชว์กระดาษกันนะว่ามีกี่แผ่นนะครับลูก
มีตั้งหลายแผ่นเลย
ให้ขุนพลดูก่อนมีกี่แผ่น
1
พ่อถ่ายนู้นอยู่ อันนี้กระดาษแผ่นที่1นะคะ กระดาษโน้ตเลย
2
เป็นกระดาษแข็งด้วยนะครับ
แม่ครับอันนี้2ครับ
2กระดาษแข็งนะ
3
ด้านหลังก็เป็นสีขาวธรรมดา ด้านหน้าก็เป็นลาย อันนี้ลายน่ารักเลย
4
มีซาโตชิด้วย
4
สรุปมี4ใบนะครับ มีแบบเส้น
นี่
2ใบ ไม่มีเส้น2ใบ ทีนี้ต่อไป เป็นตาปั๊ม เริ่มจากตัวเล็กสุดก่อนเหรอ
ตัวนี้ครับเรียงตามลำดับ
น่ารักเนาะ น่ารักมากเลยอ่ะ ชอบลายโปเกบอลมากเลยอ่ะ
นี่
ให้คุณพ่อดูนะครับ สีแดง
แล้วก็ อันนี้
นี่เป็นตัวนี้นะคะ เป็นรูปดาว
แล้วก็อันนี้ครับ
นี่เป็นรูปดาว อีกข้างหลังข้างล่างก็เป็นตาปั๊ม
คนเคยมีมิกกี้เมาส์ด้วยครับ
ต่อไปเป็นโปเกบอล
มีมิกกี้เมาส์ด้วย
ตอนเด็กๆคุณก็เคยซื้อเนาะ
ใช่มิกกี้เมาส์
เป็นมิกกี้เมาส์ อ่ะ ทีนี้อันต่อไปนะคะ
แต่ว่าตอนนี้คนมาฮิตโปเกมอนนี่ครับเป็นตัวปั๊มนะครับ
นี่เป็นตัวนี้
ตอนนี้เอาสีแดงเนี่ย
ทีนี้อ่ะไหนขอส่งตัวปั๊มมาให้หน่อย อันนี้เป็นรูปหัวใจน่ารักมากเลย
นี่ แม่
อันนี้ขอดูหมึกขุนพลอยากโชว์หมึกก่อนแบบนี้นะคะ เป็นหมึกสีแดง
นี่ปักกิ่ง
น่ารัก อันนี้เป็นตัวใหญ่เลยนะคะ
นี่
เป็นตัวใหญ่ ตัวนี้เป็นตัวโปรดของขุนพลอีกตัวหนึ่งเลยนะ
โป้งเลย
เนียสเนี่ย
เหมือนเป็นลูกเป็นเหมือนนิ้วโป้งเลย
อันนี้ปีกาจู
เหมือนนิ้วโป้งเลยเอาลองมาสิ
เหรอ เออใช่
เหมือนนิ้วโป้งเลย
เหมือนนิ้วโป้งจริงด้วย อ่ะ อีก2อันสุดท้ายนะครับ
โอเคลงมาซื้อ
พิคาชูเหมือนกัน
อ่ะเคลงมาซื้อ
สีฟ้าเป็นเคโรมาสึ น่ารักมากเลย อันนี้เป็นรูปแอปเปิลนะคะ
หมดแล้ว
หมดยัง เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เข้าสู่การทดลองของเรา
สติ๊กเกอร์ครับ
เดี๋ยวขอลองทดสอบหมึกก่อนนะครับลูก ทดสอบหมึกกับอันนี้ก่อน
เพราะว่าทดสอบหมึกก่อนเลยครับ
ทดสอบเอาไหนทดสอบดี
ปั๊บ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 
ทีนี้เราก็เริ่มจากเปิ
เอ้ย โปเกมอนครับ
ดหมึกเอาอันเล็กก่อนไหมล่ะ
ปั๊บปั๊บปั๊บโปเกมอน
อันนี้ขยับไปนิดนึงก่อนนะ
เฮ้ย
จิ้มเยอะๆจิ้มเยอะๆแม่ขอเลี้ยงไว้นิดนึงเพื่อมันจะได้ไม่กระจัดกระจาย กดลงไปแรงๆ อุ๊ย มันเป็นสีส้มขอโทษด้วยมันไม่ใช่สีแดง ใช่ไหมลูก ทีนี้เรามาปั๊มทุกอันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะ
ต่อไปอันนี้ตั้งได้ไหม
ไหน
เอาอันนี้มาวาง
เอาอะไร
ให้มันจะเลอะโต๊ะเฉยๆผมก็เลยถามว่าตั้งได้ไหม
อ๋อเอาแผ่น อันนี้แผ่นรอง ตั้งไว้ โอเค
โอเคอันต่อไป
อันนี้ถ้าเกิด อันไหนปั๊มแล้วมาวางตรงนี้
ครับ
อันต่อไปลองดูสิครับ
ปั๊มเลยครับ
ปั๊มเลย
ไฟฟ้า
ปั๊มกดแรงๆเลยนะลูก
เอื้อ
สายฟ้า เยี่ยโอ้โห เป็นแง่งๆเลยเหมือนแง่งๆไหนแม่ลองดูสิ
ต้องกดตรงๆ
ที่จริงมันเป็นรูปดาวด้วยนะ
ต้องกดตรงๆ
เนี่ยเอ๊ะมันไม่ใช่ดาว มันต้องกดตรงๆลองดูนะ ฮึบ เยี่ย โอ้ก็ได้แค่นี้
เป็นคนครับเป็นหุ่นยนต์
โอเค อันนี้ลองใหม่ ต่อไป
ดอกไม้มีต้นไม้ด้วยต้นไม้ต้นไม้ต้น
กดให้มันหมึกขึ้นเยอะๆนะลูกนะ
ไม้
ว้า
อ่า
ว สวยสวยสวย เอาต่อ
แค่ลงมาซื้อ
เย่
เอ๊ะ
อึ๊บ
จ้ะ
โย ชัดมากเลย โอ้
บิกาจู
เยี่ยม
เดี๋ยวปั๊มให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเอามา
พาวเวอร์
ใช่ กดแรงๆหน่อยลูก จะได้สีชัดๆสวยเลยเป็นสีส้มนะคะ
ลงมือ
ต่อไป กดแรงๆ อันนี้ไม่ค่อยชัดเลยลูก
ไม่เป็นไร
เอาใหม่ เอาใหม่
ไม่เป็นไรอันไปเลย
แล้วก็ได้ปั๊มปิกาจูแล้วเหรอ
คน
ยัง ปิกาจูมันมี2อัน อันเล็กกับอันใหญ่ โอเค ต่อไป
อันนี้ปิกาจูเล็กเหรอ
นี่ปิกาจูใหญ่อยู่นี่ครับ แม่กดให้ไหม
อย่ามันนิ้วโป้งเลย
เอาทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ว่างๆ กดแรงๆ อึ๊บ
อย่า
นั่นแน่
ปิกาจูอยาก
ปิกาจู น่ารักเชียว ต่อไปตัวสุดท้าย เนียส นะคะ เอาวางไว้ตรงนี้นะ ฮึบ เยี่ยม ว้าว น่ารักมาก ให้คุณพ่อด
ใกล้ๆอีก
ู นี่ สวยไหมลูก
สวยครับ
ชอบไหมครับ
ครับ
ชอบมากเลย
เอาสติ๊กเกอร์แปะ
ที่จริงอ่ะที่คุณครู teacher ชอบเอาแปะมือนักเรียนตอนอยู่ที่เนอร์เซอรี่ใช่ไหมคะ เวลาใครทำเก่งก็ไหนแม่แปะไหม ลองดูไหม โตแล้วไม่ทำแล้วใช่ไหม
ไม่ทำแล้ว
ทีนี้สติกเกอร์นะครับ เอาเก็บไว้ก่อนไหม
เอาไว้แปะ กล่องอะไรพวกนั้นไม่เลยกล่องเหล็กอะไรพวกนั้นอ่ะ
นี่ อันนี้ดูไปแล้ว
ไม่โอเค
ขุนพลเอาไว้ทำอะไรสติกเกอร์
เอาไว้
ถ้างั้นแปะอันนี้
แปะ กระดาษครับ
เอาอันว่างๆแล้วกัน กระดาษเป็นแบบนี้นะคะ
ว่างทุกอันเลยอ่ะ
จะแปะให้ดูเลยเปล่า
แปะให้ดูเลย
แปะอันเดียวก่อนก็พอนะลูกเนาะแปะลายนี้อันเดียวนะครับ แม่ฉีกให้แล้วเดี๋ยวน้องขุนพลเอาไปแปะแม่แกะให้นะอุ้ยอันนี้ลายเทรนเนอร์เหล่าเทรนเนอร์หรือเปล่าเยอะแยะเลย
แล้วก็มีโปเกมอนด้วย
เอาแปะเลยเต็มอันเดียวก็เต็มแผ่นกระดาษเลย
เต็มเลย
<laughs>
ว้าวชอบมากเลยสวยมันเป็นแบบสติกเกอร์แบบนูนนะคะแม่ขออนุญาตนะ ให้ตรงๆนี่น่ารักไหม น่ารักมากเลยอ่ะ
หอม
<laughs> ห้ามดมนะคะเป็นสารเคมีนะคะเด็กๆ โอเค
หอม
เอาแค่นี้ก่อนเนาะ สำหรับคลิปรีวิวอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนหมึกพิมพ์เหรอ
โปเกมอนหมึกโปเกมอนอะไร
หมึกพิมพ์โปเกมอนนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้
ขอจบไปก่อนครับ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาติดตามน้องขุนพลแล้วก็ให้กำลังใจน้องขุนพลด้วยนะครับรักพี่ๆไหม
ครับ รักครับผม
รักทุกคนเลย I love you
I love you I see you
I see you <laughs> I
love you
บ๊ายบาย
see you anime อ่ะบ๊ายบาย
บายบาย อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คุณเพื่อนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย